สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านนะครับพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมอีกหนึ่ง EP กับคุณตาฟาร์มงัวชุดใหม่ครับพี่น้องมื้อนี้มีแม่สาว2ตัวนะครับเนาะ
แม่ท้องตัวหนึ่ง
แม่ท้อง1ตัวแล้วก็มีแม่ลูกคู่หนึ่งครับพี่น้อง
แม่ลูก แม่นแล้วก็เลือด102ตัว
เลือดลอยอีก2ตัวนะครับมื้อนี้สำหรับผู้กำลังหางัวไปเลี้ยงนะครับมื้อนี้มีแม่ลูกให้พี่น้องได้รับชมน้ำกัน
แม่ลูกงามๆราคาถูกๆนี่
นะครับ เอา ลูกตัวที่ไหนล่ะครับอยู่น้ำแม่นี่
ลูกสองครับนี่
ลูกตัวที่2ครับพี่น้องสาวพ่อใดครับ
ลูกสาวCY
CY มีใบมีหลอดป่ะครับผม
บ่มีครับ
ลูกตัวที่ไหนครับผม
ลูกตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่2ประมาณจักเดือนแล้วครับลูกสาวเพิ่น
ลูกสาว2 เดือนครับ
ลูกสาวประมาณ2เดือนนะครับพี่น้องแม่สูงอยู่100เท่าไดครับ
137 38
137ถึง138เป็นลูกตัวที่
สอง
2ขอกงัวของคุณตานะครับผมอยู่บ้านขวาวนะครับผม
ครับ
ตำบลขวาวอำเภอ
เมือง
เมืองจังหวัดมหาสารคามด้วยครับพี่น้องเอาคู่ที่แรกนี่เปิดร้านไปไหนครับผม
เปิดไว้69ครับ
60,000กับอีก9,000ราคาห้องต่อรองได้เด้อครับพี่น้อง
ลูกงามครับ
เอาลูกก็งามครับพี่น้องลูกเฮ็ดเขาไป
ลูก มันโล้นมันบ่เกิดไหม
โลนธรรมชาติครับพี่น้องนะครับผมอาจจะโลนธรรมชาติเอาเดี๋ยวไหลมาหาแม่นะครับ
หนังดีครับ
แม่ทับไปครับผม
แม่ เขาก็ว่าผสมมาแล้วล่ะ
แต่ว่ายังไม่ทันได้ประกันทองเลยเนาะ
แม่นครับ
เอานะครับ อันนี้คือตีคู่แม่ลูกไปก่อนเนาะแม่บ่ทันได้ผสม
แม่น ต่อรองได้ครับ
69,000 บาทด้วยครับพี่น้องคู่นี้แม่ลูกนะครับสำหรับผู้
แม่น เป็นเต้าครับ
สนใจนะครับอยากได้
แม่ลูกแดงแดงดี
ไปเลี้ยงนะครับผมลูกเป็นหัวโล้นธรรมชาติได้ครับพี่น้อง ผสมหลอดแต่ว่ามีใบเนาะ
แม่นครับ
ผสมหลอดแต่ว่ามีใบมีหลอดให้นะครับผมอันนี้เพิ่น
เพิ่นหลงมองไว้
เอาเบิ้งลูกเพิ่นได้ครับพี่น้อง คู่แม่ลูก69,000นะครับเอาเดี๋ยวไปเบิ้ง งัวแม่สาวครับพี่น้องนะครับลูกก็
ถ่ายลูกครั้งนี้บ่มีครับรับประกันตำนี้ครับคุณตาฟาร์ม
บ่มีตำหนิเนาะแม่ก็บ่มีตำหนิ ประกันบ่มีตำหนิครับพี่น้องนะครับ
โรคก็บ่เป็น
เอา
บ่มีโรคภัย
เดี๋ยวไปเบิ้งแม่ท้องครับพี่น้องนะครับเอาแม่ลูกผ่านไปคู่เทียบผู้สนใจแม่ลูกด้วยครับพี่น้องนะครับโทรมาเบอร์ใดก็ครับผม
คุณต้าฟาร์ม 085
085
008
008
7566
7566 นะครับผมอีกเบอร์หนึงนะครับ
ครับ 095
095
180
180
9560ครับ
9560นะครับเอา add ไลน์มาทั้ง2เบอร์เลยครับพี่น้องนะครับผม
ครับ คุณตาฟาร์ม
เฟซบุ๊กซื้อวางได้ก็ครับ
แก้มใสโฟโต้ดิจิตอล
แก้มใสโฟโต้ดิจิตอล
ท้ายลูกนั่นงามๆลูกมันงามอย่างนี้
นะครับผม เอานะครับ
ต่อรองได้หลายครับต่อรองได้หลาย
ต่อรองหลายๆเนาะ69มีแม่ทองเนาะครับเนาะเดี๋ยวให้เพิ่นเอาแม่ทองมาให้เบิ้งครับพี่น้องเดี๋ยวจะเบิ้งแม่สาว
แม่ท้องมัน แม่ท้อง
เอาครับผมเดี๋ยวมาเบิ้งแม่สาวทองแรก นะครับส่วนสูงอยู่100เท่าไดก็ครับผม
148บวกเกือบ150
148บวกนะครับในทองพอได้อยู่ครับ
ท้อง KF68 ครับ
ทอง KF68 ใบหลอดมีครบนะครับเนาะ
ครับ
KF68 ใบหลอดครบด้วยครับพี่น้องนะครับสำหรับตัวนี้แม่สาวท้องแรกนะครับประกันส่วนสูงให้100เท่าไรครับผม
ท้องแรก 148ครับ
148ด้วยครับพี่น้องตัวนี้ประกันส่วนสูงให้148จักเดือนแล้วครับในท้อง
6 เดือนครับ
บ่มีตำหนิจักมองเนาะ
บ่มีตำหนิครับรับประกัน
พี่น้องแม่นี่นะครับ
ตำหนิหู้พร้อมเชื่องพร้อม
สูง ใหญ่นะครับเชื่องนะครับ จับบายจูงได้นะครับผมอยากให้เบิ้งรอบตัว นะครับ แม่สาวทองแรกแล้วพี่น้องแม่นี่โตเพิ่น นะครับเป็นลูกหลอดหรือลูกจังไดครับแม่นี่หูจักสายเพิ่นบ่
ลูก CY ลูก CY 096ครับ
ลูกสาว CY 096
ผสมกับ KF68
ทอง KF68 รับประกันติดทองตรวจอัลตราซาวด์ให้เรียบร้อย
ตรวจแล้วครับ
มีคลิปอัลตราซาวด์บ่ครับผม
มีครับมี
มีคลิปอัลตราซาวด์ให้เรียบร้อยเด้อครับพี่น้องแม่นี่เปิดไลฟ์มาได้ครับผมคุณตา
เปิดไว้149,000
149,000ตัวนี้โลนธรรมชาติหรือขุดเขาครับ
เคล็ดเขานิดเดียวครับ
เห็ดเขาเด้อครับพี่น้อง
นิดเดียว
นะครับผมราคาอีกรอบนึงนะครับผม
149,000ครับ
140,000กับอีก 9,000 บาทครับพี่น้องแม่สาวทองแรก
บ่มีตำหนิดอก
คุณตาฟาร์มนะครับทอง
ไอ้คักๆเลย
กาเลต KF68 เลยครับพี่น้องนะครับตัวนี้
มีใบมีหลอดครับ
มีใบมีหลอดครบให้นะครับผม เอาสำหรับผู้สนใจก็ทักทายเพิ่นมาได้มาเบิ่งตัวจริงได้เอาสำหรับผู้มักแม่สาวหน่อยเดี๋ยวไปเบิ่งแม่สาวหน่อยครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวเบิ่งแม่สาวหน่อยนะครับ แม่ต่อไปนะครับสำหรับผู้มักแม่สาวหน่อยอยากจะพัฒนางัว F ด้วยครับพี่น้องสาวหน่อยตัวนี้เป็น F2 ด้วยครับพี่น้องสาวนี่ตัวนี้เป็น F2 เป็นลูกสาวของ KF31 ครับพี่น้อง นะครับเกิดเดือนกันยานะครับผมปี 2021 นะครับผมแม่สาว นะครับลูกสาว KF31 ตัวนี้เป็น F2 ด้วยพี่น้องจด ใบเพดิกรีให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้ F2 นะครับลูกสาว KF31 แม่เป็นสาย007 ครับพี่น้องนะครับเจมบอล007 นะครับ ส่วนสูงอยู่ประมาณ125บวกนะครับผม125บวกนะครับถ้านับเดือนก็อยู่ประมาณ8-9 เดือนนะครับเนาะนะครับ
แม่นครับ
ประมาณ8-9 เดือนนะครับตัวนี้ F2 ด้วยครับพี่น้องนะครับเลข2อยู่หน้าขานะครับ F2 แบรนด์ HS พัดนะครับผม นะครับลูกของเพื่อนพัฒนาต่อเขาก็จะขึ้น F3 นะพี่น้องเลี้ยงแม่นี่จนเป็นสาวใหญ่นะครับผสมเป็นสาวใหญ่แล้วผสมติดทองลูกออกมาจด F3 ได้เลยครับพี่น้อง นะครับหนาลึกนะครับชีดกระชับดีนะครับ เอาชีดกระชับดีกรีดหลังจังน้อยนะครับ นะครับ ยืนนิ่งดีครับพี่น้องเส้นหลังตรง ลำยาวนะครับแม่นี่เปิดไลฟ์ไปไหนครับคุณตาแม่สาว
เปิดไว้89ครับ
89,000นะครับได้งัว F2 เด้อพี่น้องนะครับผม บ่ต้องไปไต่จาก F1 เราไปจาก F2 เลยลูกเพิ่นก็จะขึ้นไปถึง F3 สนใจก็มาเบิ่งตัวจริงสักก้อนก็ได้เอาดึงยางให้เบิ่งจักหน้อยนะครับ
งาม
ดึงยางนะครับ
หูเขางานเขากวดได้
เอานะครับเชื่องนะครับ
เชื่องครับ
จับจูงจัดทาได้ครับพี่น้องนะครับ
ประกวดได้
อันนี้ ลูกสาว KF31 เด้อพี่น้อง80,000เท่าไหร่ก็ครับคุณตา
89,000ครับ
80,000กับอีก 9,000เด้อครับพี่น้องนะครับสนใจ
เรียบดี
F2
ขาแข็งไง
งัวสาวอายุประมาณ9เดือน
บักเผาไงเห็นบ่บักเผา
นะครับ 9นะครับ อกใหญ่ไหล่กว้างนะครับลำยาวชีดกระชับดีนะครับเส้นหลังตรงตะหนอก
หน้าเบื้องหน้างาม
ตั้งนะครับ
หน้างามตัว
เบิง หูสั่นนะครับเป็นลูกผสมบรามันนะครับ เบิ่งโอกเผานะครับกีบเล็บก็ดีเนาะครับเนาะ
ครับจีบเรียบดีหางงาม
เอาตัวนี้บ่มีตำหนิเด้อครับพี่น้อง
หางงาม
นะครับสนใจก็ทักคุณตามาได้นะครับเบอร์โทรที่อยู่ผมขึ้นให้นะครับเดี๋ยวไปเบิ้งเลือดร้อย2ตัวสุดท้ายงามๆครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ้งกันนะครับผม มาเบิ้งอเมริกันบรามันพันธุ์แท้ครับพี่น้องนะครับเลือดร้อย2ตัวสุดท้ายของคุณตาฟาร์มครับพี่น้อง นะครับเอาเดี๋ยวมาเบิ้งตัวเอาตัวใดก่อนครับคุณตา
เอาตัวนี้ตัวหูนี่
เอานะครับเอาตัวแดงนะครับเนาะให้เพิ่นไล่แดงออกมาให้เบิ้งนะครับ
เชื่อง ไปลูก
เอาตัวนี้เป็นลูกสาวพ่อได้ก็ครับ
ลูกสาวลอนโก้ 539
ลอนโค 539นะครับเอา
ไปลูกไป
ทางพี่แล้วลูกเร็วออกมานะครับลอนโค539ด้วยครับพี่น้องตัวนี้
มาลูกมา
เป็นลูกล่อนโค539อายุประมาณจะเดือนแล้วครับผม
อายุ11 เดือนครับ
11 เดือนครับพี่น้องนะครับประมาณ11 เดือนนะครับผม ส่วนสูงก็ขึ้นไปเกือบ140แล้วพี่น้อง
เกือบ 140
นะครับ ลอนโค539 นะครับ
บ่ติดกลมใบรอด
บ่ติดกลมเนาะ
แมน
ใบบ่ติดกลมนะครับพี่น้องใบบ่ติดกลมเบื้องทางไทยจักหน่อยนะครับ
ใบบ่ติดกลมใบงาม
โครงสร้างใหญ่นะครับผม นะครับองศาขาก็ดีล่ำยาวครับพี่น้องสำหรับแม่นี่ลูกสาวล่อนโค539 เปิดหลายไปไหนครับแม่แดง
ครับ 207,000ครับเปิดไว้
200,000ครับอีก70,000ครับพี่น้องเอาราคา ห้องต่อรองได้เด้อครับพี่น้อง ล่อนโค539นะครับเอาทางหุ่นได้ลูกแล้วไปเร็ว เอาไป
มา
นะครับเอา เชื่องดีครับพี่น้องจับใบเบอร์เถอะครับพี่น้องนะครับง้อเพิ่นพันแถอเมริกันบรามันนะครับ มีใบเพชรดีกรีให้เรียบร้อยเลือดร้อยนะครับใบบติดกลม
ครับ
นะครับเป็นลูกล่อนโค539นะครับต่อไปเบิ้งโตโบดนะครับเนาะนะครับตัวโบด
บท ตัวบทลูก
เป็น ตัวโบดลูกสาวพอได้ครับ
VL Rojo VL Rojo 2/75
VL Lojo 2/75ได้ครับพี่น้อง
บทตัวนี้
จักเดือนแล้วล่ะครับอายุเพิ่น
งวด11 เดือนนี่เกินครับ
งวด11 เดือนนะครับหาพี่ลูกเร็วงวด11 เดือนนะครับพี่น้องนะครับแข้งขาใหญ่นะครับผมโบด นะครับครบเครื่องนะครับใบโตโบดนี่กับโบติดกลมเนาะ
บ่ติดกลมครับ
หลายไปไหนล่ะครับผมโตโบดเปิดไว้
ใบงาม เปิดไว้209,000ครับ
200,000กับอีก90,000ต่อรองได้ครับพี่น้องนะครับ200,000กับอีก90,000เอายกคู่หลายไปไหนล่ะครับบัดนี้ขันอยากยกคู่
ยกคู่เรือ450,000
450,000นะครับผม สำหรับผู้อยากยกคู่450,000ราคาห้องต่อรองได้เด้อพี่น้อง คุณตาไล่มาพี่จังน้อยนะครับผม เอาให้เพื่อนไล่ออกมาทางเด็ดๆจังน้อยครับพี่น้องหลายท่านว่าอยากเบิ้งนะครับโครงสร้างสัดส่วนนะครับ ชัดๆนะครับผมเดี๋ยวให้เพื่อนไล่ออกมาให้เบิ้งครับพี่น้อง
ไป
โอ้ครับพี่น้องง่วงงามคูมาเอาไปเลี้ยงนะพี่น้องยกคู450,000นะครับยังต่อรองได้เด้อครับพี่น้องนะครับยังต่อรองได้
ทายเลยนะเด็ด
นะครับสนใจกับมาเบิ้งตัวจริงได้บ้านได้ก็ครับ
บ้านขวาวตำบลขวาวอำเภอเมือง
บ้
จังหวัดมหาสารคาม
านขวาวตำบลขวาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ
แถวแถววิไลเกษตรสารคาม
ครับปักหมุดมาวิไลเกษตรสารคามก็ได้เนาะครับเนาะ
นะแล้วก็โทรหาผมคุณต้าฟาร์ม
คุณตาฟาร์มนะครับผม
085
085
008
008
7566
566นะครับพี่น้องอีกเบอร์หนึงนะครับ
แล้วก็ 095
095
180
180
9560ครับ
9560 มักลูกผสม
แล้ว แมน
หรือมักเลือดร้อยนะครับผมก็ทักเพิ่นมาได้นะครับหรือทาง Facebook ชื่อว่าจังไดครับ
แก้มใสโฟโต้ดิจิตอลครับ
แก้มใสโฟโต้ดิจิตอลครับพี่น้องนะครับมีทั้งลูกผสมแล้วก็เลือดร้อยให้พี่น้องเฮาได้รับชมนำกันครับพี่น้องมักงัวบดหรือมักงัวแดง หรือลูกล่อนโค539หรือ VL นะครับผม
โทรมาคุยกันได้ครับโทรมาคุยเรื่องราคาได้แมนครับต่อได้
โทรมาคุยกันได้เนาะ ผมว่ายกคู่กับคุ้มนะราคานี่ถ้าต่อรองได้
สบายสบาย
ต่อรองกันได้อีกจักหน่อยนะครับอยากให้พี่น้อง
สำหรับ คุณตาฟาร์มสบายสบาย
เอานะครับสำหรับผู้อยากได้
บ่ซีเรียสเรื่องราคา
อเมริกันบราห์มันพันธุ์แท้ไปเลี้ยงเด้อครับพี่น้องนะครับ
ว่าแต่อยากเลี้ยงจริง
เอาครับมาหอดคอกหอดฟาร์มมาพูดมาคุยนะครับต่อรองราคากันได้อีกหลายครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณคุณตายหลายนะครับผม
ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับพี่น้องนะครับผมสำหรับผู้อยากจะเลี้ยงงัวนะครับแนวทางการเลี้ยงอยากจะเลี้ยงเลือดร้อยหรืออยากเลี้ยงลูกผสมก็เบิ่งตามงบประมาณที่เหลือก็เป็นเรื่องของใจอยากจะเลี้ยงแล้วก็การดูแลจะใส่เขานะครับผมบ่ว่าจะเลือดร้อยหรือลูกผสมถ้าเลี้ยงดี นะครับเขาก็สิตอบแทนเฮานะครับผลประโยชน์นะครับขึ้นสู่ผู้เลี้ยงแน่นอนครับพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ก็จากลาไปเท่านี้แล้วครับผมสวัสดีครับ